สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแจ็คเก็ตนะครับ ที่เป็นของรางวัลชิ้นที่สองนะครับ ที่ผมได้มา อันนี้ผมได้มาประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลังจากไปติดอยู่ที่กรมศุลกากร ตัวนี้โดนภาษีไป เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็ผมคิดแล้วก็ตกภาษีเอ่อน่าจะพันละหนึ่งร้อยบาทนะ เพราะว่าตัวนี้มันราคามัน เก้าพัน กว่าบาทนะครับ Ironheart ก็โดนไปพันพันกว่าเหมือนกันนะครับ เกือบพัน พันหนึ่งร้อยหรือยังไงเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะครับ ตัวนี้เป็นผ้า สิบห้า ออนซ์นะครับ เป็นผ้า สิบห้า ออนซ์อ่าด้านในผ้าสีน้ำตาลนะครับ ริมสีทองนะ ตัวนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีของแบรนด์นะครับ แบรนด์ BENZAK นะครับ BENZAK อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เป็นแจ็คเก็ตรุ่น B บี ดี เจ ที สอง นะครับ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีของแบรนด์นะ ก็จะเลยจะมีสีทองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ในการเฉลิมฉลองนะครับ ตัวนี้เป็นกระดุมทองคำแท้นะครับ หมายถึงทองที่เคลือบเนี่ยเป็นของแท้นะ เป็นทองแท้เคลือบนะครับ ไม่ใช่ว่ากระดุมทองทั้งเม็ด เคลือบด้วยทองแท้นะครับ กระดุม ทรงไททูนะครับ ไททูแจ็คเก็ต เป็นทรงที่แบรนด์ไปแบรนด์ไปประยุกต์นะครับ ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับ เป็นกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋า western นะครับคาวบอย ตัวนี้เป็นแบรนด์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ผ้าทอเนี่ยคือแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่ผลิตตั้งแต่ผ้าเนี่ย ผ้าจนตัดเย็บใช้ที่ยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ ผ้านี่ทอจากประเทศประเทศอิตาลีนะครับ น้ำหนักผ้า สิบห้า ออนซ์ทอจากประเทศอิตาลีครับ ตัดเย็บที่โปรตุเกสนะครับ ตัดเย็บที่ประเทศโปรตุเกสนะครับ นี่โรงงานโรงทอผ้านะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าผ้าของของโรงงานนี้นะครับ เป็นทรงไททูนะครับ กระดุมน่าจะแข็งแรงนะ ดู ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มใส่วันที่ สามสิบ นะครับ เพราะว่าลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็รอแฮชแท็กวันที่ ยี่สิบเก้า ก็หลังจากนั้นก็เริ่มใส่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองลงแข่ง ตอนนี้เขาเปิด เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ หลักฐานดิบส่งวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ตื่นเต้นอยากจะลองใส่แล้วนะ ผมลองใส่ดูแล้วครับ โอเคนะครับ พอดีเลย ไซส์ยุโรปมันจะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยใส่ไซส์ S นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคนไทยก็น่าจะเป็น ประมาณถ้าเป็นแบรนด์อื่นน่าจะเป็นไซส์สามสิบแปดนะครับ สัญลักษณ์ของแบรนด์นะครับ เป็นรูปหัวหัวเนี่ยเป็นรูปเขาไม่รู้ตัวอะไรน่าจะเป็นควาวัวหรืออะไรสักอย่างผมว่าน่าจะเป็นวัวนะ ริมสีทองครับ ลูกเล่นเยอะนู่นนะครับ เห็นไหมรอยตัดเย็บฝีเข็มนี่ สวยเลยนะครับ เนียบอยู่นะฮะการตัดเย็บเนียบ จนข้างล่างเย็บลูกโซ่นะครับ ปลายแขนก็เย็บลูกโซ่ สาบในนี่เป็นริมยาวถึงถึงด้านล่างเลยนะ ผ้าด้านในสีน้ำตาลผมไม่รู้ว่ามันจะเฟดออกมายังไงนะครับ ก็ อยากจะลองดูเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ